ด้านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยหลังตรวจเยี่ยมจุดบริการฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลหน่วยความร่วมมือบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 กรุงเทพมหานครหอการค้าไทยณห้างบิ๊กซีเขตบางบอนว่า มีการเตรียมระบบให้วัคซีนที่ปลอดภัยและครบถ้วนในทุกขั้นตอนสามารถให้บริการฉีดวัคซีนแก่ประชาชนได้ประมาณ 3,000 คนต่อวันโดยจะฉีดให้กลุ่มผู้ที่มีความเสี่ยงในการติดเชื้อสูงทุกกลุ่มโดยจะเร่งขยายสถานที่ฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลให้ครบตามเป้าหมาย 25 แห่งภายในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้และจะเร่งดำเนินการฉีดให้แล้วเสร็จภายใน 2 เดือนคาดว่าจะสามารถฉีดวัคซีนได้ไม่น้อยกว่า 60,000 คนต่อวันจนครบ 5 ล้านคนตามเป้าหมายที่รัฐบาลกำหนด ขณะที่กรุงเทพมหานครมีเตียงทั้งหมด 27,296 เตียงปริมาณการครองเตียง 17,345 เตียงมีเตียงว่างรองรับผู้ป่วยได้อีก 9,951 คน โรงพยาบาลหลัก 9,146 คนโรงพยาบาลสนาม 805 คน ต่างจังหวัดมีเตียงทั้งหมด 44,156 เตียงปริมาณการครองเตียง 13,846 เตียงมีเตียงว่างรองรับผู้ป่วยได้อีก 30,310 คน โรงพยาบาลหลัก 13,706 คนและโรงพยาบาลสนาม 16,604 คน